สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คลิปประวัติกองทัพใน episode ที่ ห้า ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกองกำลังเชื้อโรคของเทพเนอร์เกิลซึ่งนั่นก็คือเหล่า Death Guard ดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับกองทัพเชื้อโรคพวกนี้กัน แต่นอกจากนั้นในคลิปนี้ผมจะแถมประวัติของ Primarch ของเหล่า Death Guard นั่นก็คือ Mortarion ให้ทุกคนเอาไปฟังกันอย่างเต็มอิ่มเลยนะครับ จะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังพร้อมกันครับ Death Guard คือหนึ่งใน Traitor Legion แห่ง Chaos Space Marine โดยเป็นเหล่า Space Marine ที่บูชา Chaos God แห่งโรคระบาดเนอร์เกิลที่ได้เปลี่ยนพวกเขาให้กลายเป็นกองกำลังเชื้อโรคกึ่งอมตะอย่าง Plague Marine กลายเป็นสาวกของเทพ Chaos เนอร์เกิลที่คอยแพร่เชื้อโรคระบาดของเนอร์เกิลให้กระจายไปทั่วทุกสถานที่ที่พวกมันเหยียบย่างเข้าไป เหล่า Death Guard ต่างสืบเชื้อสายมาจาก Primarch Mortarion โดยแต่เดิมมีชื่อว่า Dark Rider หลังเหตุการณ์ที่เทพเคออสได้ส่งเด็กหลอดแก้วทั้ง ยี่สิบ ที่อยู่ภายในห้องทดลองใต้เทือกเขาหิมาลัยของ Emperor of Mankind หายไปในวาร์ป และได้มีการนำเหล่า Chaos Demon เข้ามาทำลายงานทดลองของพระองค์ จนเป็นเหตุให้ Emperor นำสารพันธุกรรมและข้อมูลที่หลงเหลือของเด็กหลอดแก้วเท่าที่จะกู้คืนมาได้นำมาสร้างเป็นกองกำลัง Space Marine ทั้ง สิบแปด Legion โดยเหล่า Space Marine Legion ที่ สิบสี่ ได้รับชื่อว่า Dark Rider และเป็นหนึ่งในกองกำลังที่ได้เข้าร่วมในมหาสงครามอันยิ่งใหญ่ในจุดประสงค์แห่งการรวบรวมมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งก็คือมหาสงคราม Great Crusade โดยเหล่า Dark Rider เป็นกองกำลังที่เหล่าศัตรูในมหาสงคราม Great Crusade ต่างหวาดกลัว โดยฝีมือในการอ่านสถานการณ์ การเลือกใช้แสงเงาให้เป็นประโยชน์ ทำให้เหล่าข้าศึกต่างหวาดกลัวและลังเลที่จะต่อกรด้วย เหล่า Dark Rider ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นผู้ที่ยึดมั่นในเกียรติยศ หากข้าศึกยอมแพ้ พวกเขาก็พร้อมที่จะลดปืนลง และน้อมยอมรับคำขอร้องชีวิตของเหล่าศัตรูที่ยอมแพ้ แต่ทว่าเงื่อนไขดังกล่าวของเกียรติยศนั้น คือศัตรูที่ต้องเป็นมนุษย์ และต้องคู่ควรต่อการปฏิบัติตามกฎของอิมพีเรียม แต่หากศัตรูเป็นพวกเซนอสหรือพวกกลายพันธุ์ โดยไม่สนใจว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดก็ตาม พวกเขาจะไม่เมตตาเลยแม้แต่น้อย พวกเขาใช้เวลากว่า แปด ทศวรรษในการตามหา Primarch ที่หายสาบสูญไปของพวกเขาคืน Mortarion ได้เปลี่ยนชื่อของ Legion จากเดิมคือ Dark Rider ถูกเปลี่ยนให้เป็น Legion of Death Guard จากนั้น Primarch Mortarion และเหล่า Death Guard ก็ได้เข้าร่วมมหาสงคราม Great Crusade อย่างไม่ย่อท้อ พวกเขาทำงานประสานงานกับ Legion อื่นๆอีก สิบเจ็ด Legion อย่างเต็มที่ แต่ก็ยังมี Primarch บางคนที่ไม่พอใจในกลยุทธ์ของมอนทาเรียน และต่างดูหมิ่นพวกเขาว่าเป็นคนที่อ่านง่ายและขาดจินตนาการในการวางแผนการรบ ทว่าแท้จริงเหล่า Death Guard นั้นมีประสิทธิภาพที่ร้ายกาจและโดดเด่นไม่เหมือน Legion อื่นๆ และเหล่า Death Guard ก็ได้แสดงประสิทธิภาพของพวกเขาให้เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของทุกคนใน Imperium of Man ตลอดช่วงมหาสงคราม Great Crusade เนื่องจากเหล่า Dark Rider หรือหลังจากได้รับชื่อใหม่ว่า Death Guard พวกเขาก็ได้ถูกปลูกถ่ายยีนจีโนของมอนทาเรียนเพิ่มเติมเข้าไป จนทำให้เหล่า Death Guard มีความแข็งแกร่งขึ้นกว่าสมัยเป็น Dark Rider หลายเท่า และนอกจากการเพิ่มประสิทธิภาพของกองทัพที่มีอยู่เดิมแล้วนั้น มอนทาเรียนยังนำเหล่า Death Guard ที่เขาได้สร้างไว้บนดาวบาบารัส เข้ามาร่วมกับกองทัพของ Imperium of Man ด้วย และยังได้มีการนำอาวุธเคมีไวรัสเข้ามาช่วยในการรบ ซึ่งตามสนธิสัญญาสงครามเดิม อาวุธจำพวกนี้เป็นอาวุธต้องห้าม แต่ Emperor of Mankind กลับไม่ทำอะไร จนในท้ายที่สุด Death Guard Legion ก็ได้มีชื่อเสียงด้านลบในหมู่พี่น้องใน Legion อื่นๆ ในช่วงสงคราม Horus Heresy Warmaster Horus ได้ชักจูงมอนทาเรียนให้เข้าร่วมกับฝ่ายทรยศของตนเอง ซึ่งมอนทาเรียนก็ยอมรับข้อเสนอ และนำพาเหล่า Death Guard เข้าร่วมสงครามในข้างฝ่ายทรยศ พวกเขาได้เข้าร่วมสงครามครั้งสำคัญหลายครั้ง แต่ก็ได้เกิดเรื่องภายในขึ้นเมื่อกัปตันคนแรกที่มีชื่อว่าคาร์ลัสไทฟอนไม่พอใจในตัวมอนทาเรียน เนื่องจากแนวความคิดของมอนทาเรียนนั้นไม่ต้องการให้มี Psyker ในกองทัพของตนเอง และตัวมอนทาเรียนเองก็เกลียดพวก Psyker อย่างเข้าไส้ และด้วยแนวคิดดังกล่าวทำให้คาร์ลัสไทฟอนซึ่งแต่เดิมเป็น Psyker ต้องแอบแฝงความสามารถนี้เอาไว้ และไทฟอนก็ได้เปลี่ยนเจ้านายใหม่ โดยเขาถวายตัวต่อเทพเคออสเนอร์เกิลและพยายามวางแผนที่จะทำให้ Death Guard Legion กลายเป็นข้ารับใช้ของพ่อปู่เนอร์เกิล ในระหว่างการปิดล้อมเทอร่า กองยานของ Death Guard ที่นำโดยมอนทาเรียนก็ได้ทำการวาร์ปกองยานเพื่อที่จะเข้าร่วมในการรบ แต่ทว่าพวกเขากลับไปติดอยู่ในอิมเมอร์ทเรียม โดยการนำทางของไทฟอน และนั่นก็ทำให้เนอร์เกิลเจ้านายใหม่ของเขาปล่อยโรคระบาดระดับ Destroyer Plague และ Nurgle Root เข้าไปในกองยานของ Death Guard ทั้งหมด เหล่า Death Guard Space Marine ต่างเจ็บปวดและทรมานกับโรคระบาดรุนแรง เมื่อนั้นก็ทำให้มอนทาเรียนยอมรับข้อเสนอของเทพเคออสเนอร์เกิล ในตอนนั้นร่างกายของพวกเขาก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ร่างกายที่เป็นมนุษย์ก็เริ่มหลอมรวมเข้ากับเชื้อโรคที่พวกเขาได้รับ จนได้กลายเป็น Plague Marine ในที่สุด การกลายพันธุ์ครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เหล่า Space Marine เท่านั้น แม้แต่รถถังและเครื่องจักรสงครามของพวกเขาก็ได้กลายพันธุ์ไปด้วย จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดด้วยเวทมนต์ของ Plague God และหลังจากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มอนทาเรียนจึงนำกองกำลัง Death Guard ที่ได้ก่อกำเนิดขึ้นมาใหม่เดินทางไปยังเทอร่าเพื่อสนับสนุนฮอรัสในการปิดล้อมทันที ในช่วงท้ายของสงคราม Horus Heresy War Master ฮอรัสถูกฆ่าตายโดยองค์สมเด็จพระจักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ กองกำลังของฝ่ายทรยศทั้งหมดจึงถอนกำลังออกจากเทอร่าและกลับไปที่ Eye of Terror โดยหลังจากการยอมรับ Chaos God Nurgle เป็นเจ้านายใหม่ เหล่า Death Guard ก็ได้ Homeworld ใหม่ซึ่งก็คือ Plague Planet และพวกเขาก็เก็บตัวอยู่ที่นั่น แต่ก็มีบางครั้งที่เหล่า Plague Marine ได้ออกมาสร้างความวินาศแก่จักรวาล เช่นในสงคราม Plague War อันเป็นการรบระหว่างมอนทาเรียนแห่ง Death Guard กับโรโบเต้กาลิมานแห่งอัลตรามารีนในการชิงอำนาจในเขตดวงดาวอัลทรามา จากนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับ Primarch Mortarion แห่ง Death Guard Legion กันนะครับ หลังเหตุการณ์ที่เทพเคออสได้ส่งเด็กหลอดแก้วทั้ง ยี่สิบ ตนที่อยู่ในห้องทดลองใต้เทือกเขาหิมาลัยของ Emperor of Mankind หายไปในวาร์ป โดย Primarch Mortarion ถูกค้นพบบนดาวบาบารัส อันเป็นดาวที่ปกคลุมไปด้วยหมอกพิษ และถูกปกครองโดยเนแคร์โอเวอร์ลอร์ดตนหนึ่งซึ่งเป็นเซนอสสายพันธุ์ที่ถูกเรียกว่าเนแคร์ ซึ่งก่อนหน้าที่ Primarch Mortarion จะถูกเหล่า Dark Rider พบตัว มอนทาเรียนในวัยเด็กถูกเนแคร์โอเวอร์ลอร์ดตนนี้รับไปดูแล โดยในครั้งแรกที่เซนอสโอเวอร์ลอร์ดมาพบเด็กชาวมนุษย์ที่กำลังนอนอยู่ท่ามกลางซากศพของเหล่าชาวอาณานิคมของพวกมนุษย์ เสียงร้องของเด็กคนนั้นทำให้เนแคร์โอเวอร์ลอร์ดแปลกใจ เพราะบนดาวบาบารัสเป็นดาวที่มีหมอกพิษปกคลุมตลอดเวลา หากเป็นมนุษย์ทั่วไปคงสูดดมพิษเข้าไปจนตายภายในไม่กี่นาทีอย่างแน่นอน แต่ทว่าเด็กคนนี้กลับไม่ตายแถมดูไม่มีอาการผิดปกติใดๆเลย เนแคร์โอเวอร์ลอร์ดจึงนำเด็กคนนี้มาเลี้ยงโดยตั้งชื่อให้ว่ามอนทาเรียน The Child of Death มอนทาเรียนได้รับการเลี้ยงดูภายในป้อมปราการของพวกเซนอส โดยเขาเติบโตขึ้นมาพร้อมกับภูมิต้านทานพิษของมอนทาเรียนที่ดีขึ้นจนสามารถสูดดมอากาศบนบาบารัสได้อย่างไม่รู้สึกอะไร มอนทาเรียนได้รับการฝึกฝนการต่อสู้เป็นอย่างดี และยังได้รับการฝึกฝนทั้งทางด้านสติปัญญาจนไปถึงแนวความคิดหลักคำสอนต่างๆ และมอนทาเรียนก็ได้เรียนรู้ความลับของสิ่งประดิษฐ์มากมายของพวกเนแคร์ ทว่าวันหนึ่งมอนทาเรียนในวัยเยาว์เกิดความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เหล่าเนแคร์จับมาทดลอง ซึ่งนั่นก็คือเหล่ามนุษย์ แต่เนแคร์โอเวอร์ลอร์ดตนนี้กลับไม่ยอมพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่พวกเขาเห็นว่ามันน่าสมเพชพวกนี้ ท้ายที่สุดเมื่อพ่อบุญธรรมไม่ให้คำตอบ และความอยากรู้อยากเห็นของมอนทาเรียน เขาจึงลอบเข้าไปปล่อยตัวเหล่ามนุษย์ที่ถูกจับมา จึงเป็นเหตุให้มอนทาเรียนถูกขับไล่ออกจากป้อมปราการของพวกเนแคร์ และเมื่อมอนทาเรียนได้สังหาร Undead Golem ที่เป็นผู้คุมคุกไปหลายตน เขาก็รู้ว่าเจ้าพวก Undead Golem พวกนี้และที่พ่อบุญธรรมของตนเองมีเอาไว้ คือเผ่าพันธุ์เดียวกันกับตนเอง และด้วยคำแนะนำของหนึ่งในคนที่เขาช่วยออกมา คารัสไทฟอน ให้เขาหนีไปที่หุบเขาแห่งบาบารัส พวกเขาเหล่านั้นจึงถูกช่วยเอาไว้ และในตอนนั้นมอนทาเรียนก็สาบานว่าจะช่วยเหล่ามนุษย์ที่ถูกจับมาทดลองให้จงได้ กลุ่มมนุษย์ที่ถูกช่วยออกมาหนีไปตั้งหมู่บ้านที่หุบเขาแห่งบาบารัส ซึ่งเป็นหุบเขาที่หมอกพิษไม่สามารถแทรกเข้ามาภายในหุบเขาได้ เหล่ามนุษย์จึงได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่นั่น แต่ทว่าพวกเขากลับไม่ยอมรับในตัวมอนทาเรียน เพราะเขาเป็นมนุษย์ที่ถูกเลี้ยงดูโดยพวกเนแคลร์ ดังนั้นร่างกายของมอนทาเรียนจึงแตกต่างไปจากมนุษย์ทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ร่างกายที่ผอมเพรียวและผิวสีซีด ทำให้มอนทาเรียนไม่ถูกยอมรับ กระทั่งเมื่อหมู่บ้านถูกโจมตีโดยพวกเนแคลร์ที่ต้องการจะกวาดล้างพวกมนุษย์ให้หมดไป เหล่าชาวบ้านไม่อาจจะต่อกรกับกองทัพของเนแคลร์ที่นำโดยเนแคลร์โอเวอร์ลอร์ด เมื่อเห็นสถานการณ์กำลังเลวร้ายถึงขีดสุด มอนทาเรียนจึงได้หยิบเคียวที่ใช้สำหรับเกี่ยวข้าวออกมาเล่มหนึ่ง ก่อนที่จะไปเผชิญหน้ากับพ่อบุญธรรมของตนเองเนแคลร์โอเวอร์ลอร์ด เนแคลร์โอเวอร์ลอร์ดแสยะยิ้มเมื่อเห็นมอนทาเรียนเดินออกมาหาตนผู้ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรม แต่ทว่าในจังหวะที่มอนทาเรียนกำลังก้าวขาเข้ามา เคียวในมือของเขาก็ตวัดเข้าใส่ร่างของพวกเนแคลร์จนตายไปหลายตัว และเขาก็ได้ต่อสู้อย่างกล้าหาญกับพวกมันจนสามารถเอาชนะกองกำลังที่บุกหมู่บ้านได้สำเร็จ ด้วยวีรกรรมของมอนทาเรียนทำให้เขาได้รับการยอมรับจากคนทั้งหมู่บ้าน จนได้กลายเป็นผู้นำของเหล่าผู้รอดชีวิต เมื่อได้รับการยอมรับจากผู้รอดชีวิต มอนทาเรียนก็ได้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ และศิลปะสงครามแก่เหล่าชาวบ้าน จนหมู่บ้านของเหล่ามนุษย์ที่เคยกระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆทั่วดวงดาว ต่างส่งตัวแทนหมู่บ้านมาเพื่อให้มอนทาเรียนสั่งสอน และนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านของเหล่าผู้รอดชีวิตก็ได้เริ่มกลายเป็นอาณานิคมขนาดใหญ่ ที่เชื่อมต่อกันผ่านถนนที่ถูกปูด้วยปูนอย่างดี มอนทาเรียนคัดเลือกผู้ชายที่มีความแข็งแกร่งที่สุดมาจำนวนหนึ่ง เพื่อจัดตั้งขึ้นมาเป็นกองกำลังเล็กๆ ที่พวกเขาตั้งชื่อให้มันว่า Death Guard โดยมอนทาเรียนได้ดูแลและฝึกฝนพวกเขาเป็นอย่างดี จากนั้นเขาก็ได้ขอให้ช่างฝีมือและช่างตีเหล็กจำนวนหนึ่ง เพื่อให้พวกเขาช่วยทำชุดเกราะที่สามารถป้องกันหมอกพิษได้ และเมื่อได้ชุดเกราะมา มอนทาเรียนก็ได้มอบชุดเกราะเหล่านั้นให้แก่เหล่านักรบทั้งหมดใน Death Guard จากนั้นพวกเขาก็ได้ออกไปต่อสู้กับเหล่าเนแคลร์อย่างกล้าหาญ การต่อสู้หลายครั้งทำให้เหล่า Death Guard of Barbarus สามารถปรับแต่งชุดเกราะของตนเองได้ให้เข้ากับความแตกต่างในแต่ละคนได้ และเมื่อพวกเขาสามารถปรับแต่งชุดเกราะได้ดีพอ เมื่อนั้นพวกเขาก็ได้ปีนขึ้นไปบนยอดเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ในอดีตที่เขาเคยได้ยินมาว่าพ่อบุญธรรมของตนเองได้สร้างป้อมปราการใหม่ที่นั่น และเมื่อพวกเขาขึ้นไปด้านบนได้สำเร็จ พวกเขาก็ได้พบกับเนแคลร์โอเวอร์ลอร์ดบนนั้น และการต่อสู้ก็ได้เกิดขึ้น แต่ด้วยมอนทาเรียนกลับลังเลใจที่จะโจมตีพ่อบุญธรรมของตนเอง ดังนั้นเขาจึงทำตามคำแนะนำของคารัสไทฟอน ที่ว่าอย่าต่อสู้กับไฮโอเวอร์ลอร์ด เพราะถึงแม้จะมีชุดเกราะใหม่ก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของไฮโอเวอร์ลอร์ดอยู่ดี ดังนั้น Death Guard of Barbarus จึงถอนกำลังกลับไปที่หมู่บ้าน เมื่อมาถึงหมู่บ้าน พวกเขาก็ได้พบกับบุคคลปริศนาที่มาเยือนหมู่บ้านของพวกเขา บุคคลปริศนาผู้นี้กล่าวถึงการช่วยเหลือจากโลกภายนอก ที่มอบให้แก่เหล่าชาวบ้านของบาบารัส แต่มอนทาเรียนบอกกับเขาว่า ชาวบ้านของพวกเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากโลกภายนอก ดังนั้นบุคคลปริศนาจึงยื่นคำท้าทายแก่มอนทาเรียน ว่าหากมอนทาเรียนเอาชนะไฮโอเวอร์ลอร์ดเนแคลร์ได้สำเร็จ เขาจะจากไป แต่หากทำไม่สำเร็จ มอนทาเรียนจะต้องทำการสาบานต่อหน้าบุคคลปริศนา และสิ่งที่บุคคลปริศนานี้อ้างว่าเป็นตัวแทน ซึ่งนั่นก็คือ Imperium of Man เมื่อนั้นมอนทาเรียนก็ถูกทิ้งให้อยู่แต่เพียงคนเดียว เพื่อต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับ High Overlord เนแคลร์ผู้ซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของมอนทาเรียนเอง การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นและจบลงภายในเวลาไม่นาน โดยอากาศและหมอกพิษที่รุนแรงทำให้ชุดเกราะของมอนทาเรียนเริ่มเน่าเปื่อย เมื่อนั้นเขาก็ทรุดลงกับพื้นหน้าประตูป้อมปราการของ High Overlord เนแคลร์ และในตอนนั้นเขาเองก็ใกล้จะหมดสติเต็มที ทว่าจู่ๆก็มีเสียงกระซิบบางอย่างกระซิบกับเขา มอนทาเรียนไม่รู้ว่าเสียงนั้นคืออะไร แต่แท้จริงเสียงนั้นคือเสียงของ Chaos God Nurgle โดย Nurgle อ้างว่าเขาได้เลือกมอนทาเรียนให้เป็น Greatest Mortal Champion of Nurgle ซึ่งในตอนนั้นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ High Overlord เนแคลร์กำลังจะสังหารมอนทาเรียน ทว่าจู่ๆบุคคลปริศนาที่มอนทาเรียนเคยเจอก่อนหน้านี้ก็กลับปรากฏตัวขึ้นมา และพุ่งเข้ามาสังหาร High Overlord เนแคลร์ลงได้ภายในดาบเดียว จากนั้นบุคคลปริศนาก็พามอนทาเรียนออกมาจากบริเวณนั้นเพื่อให้ความรุนแรงของหมอกพิษลดลง จนกระทั่งมอนทาเรียนฟื้นคืนสติ เขาก็เห็นว่าตนเองไม่สามารถทำตามคำท้าทายได้สำเร็จ เขาจึงยอมสาบานต่อหน้าบุคคลปริศนาตามที่เขาได้สัญญาไว้ จากนั้นบุคคลปริศนาก็ได้เปิดเผยตนเองว่า แท้จริงเขาคือ Emperor of Mankind พระบิดาที่แท้จริงของมอนทาเรียน และเขาก็ได้มอบเหล่า Dark Rider Legion ให้มอนทาเรียนดูแล แต่ในตอนนั้นมอนทาเรียนรู้ว่า Emperor เป็นคนสังหารพ่อบุญธรรมของตนเอง นั่นก็เป็นความจริงที่เขาปฏิเสธไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงเก็บความแค้นนี้ไว้ภายในใจ เมื่อมอนทาเรียนได้กลายเป็น Primarch ของเหล่า Dark Rider เขาก็ได้เปลี่ยนชื่อ Legion เป็น Legion of Death Guard ในทันที และนำกำลัง Death Guard มุ่งหน้าเข้าสู่มหาสงคราม Great Crusade เพื่อรวบรวมมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียว โดยมอนทาเรียนได้นำเหล่า Death Guard of Barbarus มารวมเป็นส่วนหนึ่งของ Death Guard Legion ด้วย จากนั้นเขาก็ได้ตั้งที่ปรึกษาที่เขาไว้ใจอย่างคารัสไทฟอนให้กลายเป็นกัปตันคนแรกของ Legion ในช่วงสงคราม Horus Heresy Warmaster ฮอรัสได้ชักจูงมอนทาเรียนให้เข้าร่วมกับฝั่งทรยศของตนเอง ซึ่งมอนทาเรียนก็ได้ยอมรับข้อเสนอ และนำพาเหล่า Death Guard เข้าร่วมสงครามในข้างของฝ่ายผู้ทรยศ พวกเขาได้เข้าร่วมสงครามหลายครั้ง โดยเฉพาะในมหายุทธการที่อิสแทนแวนวี ที่เหล่า Death Guard มีบทบาทในการไล่ต้อนกองกำลังของเหล่าผู้ภักดีจนจนมุม และในระหว่างการปิดล้อมเทอร่าเริ่มต้น กองยานของ Death Guard ที่นำโดยมอนทาเรียนก็ได้ทำการวาร์ปเพื่อเข้าไปร่วมสงครามในทันที แต่ทว่าพวกเขากลับไปติดอยู่ในอิมมอร์ทเรียมโดยการนำของไทฟอน และนั่นก็ทำให้เนอร์เกิลเจ้านายใหม่ของไทฟอน ปล่อยโรคระบาดระดับเนอร์เกิลรูทและ Destroy Plague เข้าใส่กองยานของ Death Guard ทั้งหมด เหล่า Death Guard Space Marine ต่างเจ็บปวดและทรมานกับโรคระบาดที่รุนแรง เมื่อนั้นก็ทำให้มอนทาเรียนยอมรับข้อเสนอของเทพเคออสเนอร์เกิล ในตอนนั้นร่างกายของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ร่างกายที่เป็นมนุษย์เริ่มหลอมรวมเข้ากับโรคระบาดที่เขาได้รับ จนเหล่าลูกๆของเขาใน Legion ได้กลายเป็น Plague Marine ในที่สุด การกลายพันธุ์ครั้งนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เหล่า Plague Marine แม้แต่เครื่องจักรสงครามต่างๆที่พวกเขาได้พามาด้วยก็ได้กลายพันธุ์กลายเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดด้วยเวทมนต์ของ Plague God และหลังจากการเปลี่ยนแปลง มอนทาเรียนได้กลายเป็น Demon Prince of Nurgle จากนั้น Demon Prince Mortarion จึงได้นำกองกำลัง Death Guard ที่ก่อกำเนิดใหม่ เดินทางไปยังเทอร่าเพื่อสนับสนุนฮอรัสในการปิดล้อมทันที ในช่วงท้ายของสงคราม Horus Heresy Warmaster ฮอรัสถูกฆ่าตายโดยองค์สมเด็จพระจักรพรรดิแห่งมวลมนุษยชาติ กองกำลังของฝ่ายทรยศทั้งหมดจึงถอนกำลังออกจากเทอร่ากลับไปที่ Eye of Terror โดยหลังจากการยอมรับ Chaos God Nurgle เป็นเจ้านายใหม่ เหล่า Death Guard ก็ได้ Homeworld ใหม่ ซึ่งก็คือ Plague Planet พวกเขาก็ได้เก็บตัวอยู่ที่นั่น แต่ในบางครั้งเหล่า Plague Marine ก็ได้ออกมาสร้างความวินาศแก่จักรวาล โดยเฉพาะในช่วงสหัสวรรษที่ สี่สิบสอง ได้เกิดสงครามครั้งหนึ่ง สงครามครั้งนี้ถูกเรียกว่า The Plague War ซึ่ง Chaos God Nurgle ได้มีบัญชาให้ Demon Primarch Mortarion นำกองกำลัง Death Guard Legion เข้าโจมตีระบบดาวอัลทรามา เพื่อหวังจะผนวกระบบดาวดังกล่าวให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเชื้อโรคของ Plague God โดย The Plague War เกิดหลังเหตุการณ์ The Great Rift โดย Lord Commander of Imperium Roboute Guilliman นำกองกำลังอัลทรามารีนเข้ามาปกป้องระบบดาวอัลทรามา โดยกองยานของอัลทรามารีนมาถึงในช่วงที่การรุกรานเริ่มต้นไปแล้ว ดังนั้นกาลิมานจึงวางแผนโต้กลับการโจมตีของเหล่าเพลกมารีนในทันที ด้วยการโต้กลับที่รุนแรงของกองกำลังฝ่าย Imperium of Man กองทัพโรคระบาดของ Demon Prince Mortarion จึงถอนกำลังออกจากเขตระบบดาวอัลทรามา และเมื่อมอนทาเรียนหนีไป กาลิมานจึงสั่งให้มีการเก็บกวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่ปนเปื้อนเชื้อโรคของเนอร์เกิล ก่อนที่ Lord Commander of Imperium Roboute Guilliman จะประกาศที่จะไม่เป็นฝ่ายตั้งรับอีกต่อไปแล้ว ถึงเวลาที่เหล่ามนุษยชาติจะโต้กลับ Dark God แล้ว ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ